คืนฝนตกวันนั้นเธอเดินออกจากบ้านไปพร้อมน้ำตาแต่เขากลับหัวเราะเสียงดังราวกับไม่แคร์อะไรเลย ใครจะรู้ว่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเสียงหัวเราะนั้นจะกลายเป็นเสียงสุดท้ายที่ทุกคนได้ยินจากเขา เกิดอะไรขึ้นกลางงานเลี้ยงหรู ทำไมชายที่ดูเข้มแข็งถึงทรุดลงต่อหน้าทุกคน และสิ่งที่เขาเห็นก่อนหมดสติทำไมถึงทำให้ทุกคนขนลุก เรื่องราวนี้จะทำให้คุณนิ่งไม่ลงจนจบ วันนั้น ฉันเดินออกจากบ้านเขาไป ด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ท้องฟ้าขมุกขมัว เหมือนจะร้องให้แทนฉัน ฝนโปรยลงมาช้าๆ กลิ่นดินชื้นลอยอบอวลในอากาศ ฉันได้ยินเสียงหัวเราะของเขาจากข้างในบ้าน เสียงนั้นดังชัดจนแทงใจ เขาหัวเราะราวกับฉันเป็นเรื่องตลก เป็นคนแพ้ที่ไม่ควรเสียใจ ฉันเดินฝ่าฝนไปข้างหน้า รองเท้าชุ่มน้ำ ผมเปียกแนบแก้ม แต่ใจฉันกลับร้อนระอุ ภาพสุดท้ายก่อนจะหันหลัง คือรอยยิ้มเย้ยหยันของเขา ที่มุมปากเต็มไปด้วยความมั่นใจ ในค่ำวันเดียวกันนั้น มีงานเลี้ยงใหญ่ที่บ้านเขา เสียงเพลงดังกระหึ่ม แสงไฟระยิบสะท้อนบนผนังหรูหรา เขายืนอยู่กลางห้อง ถือแก้วไวน์สีแดง หัวเราะกับเพื่อนๆ ราวกับโลกนี้ไม่มีอะไรต้องกังวล แต่ในจังหวะที่เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง ร่างของเขากลับสั่นไหว มือที่ถือแก้วเริ่มสั่น สีหน้าเปลี่ยนจากร่าเริงเป็นซีดขาว เสียงแก้วตกแตกดังแหลม ทุกคนในห้องหันมอง เขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงขาดหายกลางลำคอ ร่างสูงใหญ่ทรุดลงกับพื้น มือกำหน้าอกแน่น ลมหายใจติดขัด ดวงตาเบิกกว้าง เสียงเพลงหยุดลงทันที เหลือเพียงเสียงตะโกนเรียกชื่อเขา และเสียงฝนข้างนอก ที่ยังคงตกไม่หยุด ในเวลาเดียวกัน ฉันยืนอยู่หน้าร้านกาแฟเล็กๆ มองฝนที่ตกผ่านกระจก หัวใจสั่นแปลกๆ เหมือนมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น กลิ่นกาแฟหอมอบอวล แต่ฉันกลับรู้สึกหนาวเยือกในอก มือเย็นเฉียบ และลมหายใจเริ่มสั้นลง ในความเงียบงันนั้น โทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอ คือชื่อที่ฉันพยายามลืมมาตลอด มือของฉันสั่น นิ้วแตะหน้าจออย่างลังเล แต่เสียงเรียกยังดังต่อเนื่อง เหมือนเร่งให้ฉันต้องรับ ฮัลโหล เสียงฉันเบาแทบไม่ออก ในอีกฝั่งของสาย มีเพียงเสียงหอบหายใจและเสียงคนสับสนรอบข้าง คุณรู้เรื่องหรือยัง เป็นเสียงของเพื่อนเก่าของเขา สั่นเครือและตื่นตระหนก เขาล้มกลางงานเลี้ยง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ ทุกอย่างรอบตัวฉันหยุดนิ่ง เสียงฝนที่ตกหนักเมื่อครู่กลายเป็นเสียงเบาแผ่ว โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าลง ฉันไม่รู้ว่าตัวเองออกจากร้านไปตอนไหน เท้าเหมือนเคลื่อนไหวเองโดยไม่รู้ตัว ถนนเปียกลื่น แสงไฟจากรถยนต์สะท้อนบนพื้นเป็นเงาวับวาว ในหัวของฉัน มีเพียงภาพของเขาที่หัวเราะเย้ยตอนฉันหันหลัง ภาพนั้นหมุนวนไม่หยุด เมื่อฉันมาถึงบ้าน เสียงไซเรนรถพยาบาลดังก้อง ไฟสีแดงกระพริบสว่างไปทั่วลาน ผู้คนยืนมุงกันแน่นหน้าประตู ฉันเห็นเขานอนอยู่บนเปล ใบหน้าเขาซีดเผือด เสื้อเชิ้ตสีขาวที่เคยเรียบหรูเปื้อนคราบไวน์และเหงื่อ ดวงตาของเขาปิดสนิท ริมฝีปากขยับแผ่วราวกับจะพูดชื่อใครบางคน ฉันยืนอยู่ตรงนั้น เท้าเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงหัวใจเต้นแรงจนได้ยินในอกตัวเอง ช่วยเปิดทางหน่อยครับ เจ้าหน้าที่ตะโกน ร่างของเขาถูกเข็นขึ้นรถพยาบาล เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นพร้อมเสียงร้องไห้ของใครบางคน ฉันก้าวตามไป2-3 ก้าว แต่กลับหยุดตรงหน้าประตู ลมหายใจขาดห้วง กลิ่นน้ำหอมของเขายังลอยค้างอยู่ในอากาศ กลิ่นนั้นเคยเป็นสิ่งที่ฉันหลงไหล แต่ตอนนี้มันกลับทำให้หัวใจปวดร้าวอย่างประหลาด ฝนเริ่มตกแรงขึ้นอีกครั้ง ละอองน้ำซัดเข้าหน้า ฉันยกมือขึ้นเช็ดแต่กลับพบว่ามันคือหยดน้ำตาของตัวเอง แสงไฟท้ายรถพยาบาลค่อยๆห่างออกไป ฉันมองตามจนมันกลายเป็นเพียงจุดสีแดงเล็กๆในความมืด ในหัวมีแต่คำถามวงเวียน เขาล้มเพราะอะไร เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆนั้น และทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนหัวใจของฉัน กำลังเต้นตามจังหวะสุดท้ายของเขา ฉันยืนอยู่กลางสายฝน ท้องฟ้าเหนือศีรษะมืดสนิท เสียงฟ้าร้องคำรามดังก้อง กลิ่นโลหะในอากาศเริ่มชัดเจนขึ้น ฉันหลับตา และในความมืดนั้น ฉันได้ยินเสียงเขาแผ่วเบาในใจ เธออย่าไป ฉันสะดุ้ง ลืมตาขึ้น แต่รอบตัวกลับมีเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกเลย มีเพียงฉัน กับเสียงฝนที่ไม่ยอมหยุดตก และหัวใจที่ยังสั่น อย่างไม่มีเหตุผล ก่อนจะไปดูเรื่องราวกันฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับค่ะแล้วมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าคุณคิดว่าการที่เธอถูกทรมานมันสมควรหรือไม่สมควรและถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณคุณจะทำยังไง ฉันยืนนิ่งอยู่นาน จนฝนชุ่มทั้งเนื้อทั้งตัว เสื้อที่เคยอุ่นกลับเย็นเฉียบแนบผิว ริมฝีปากเริ่มสั่น แต่ฉันกลับไม่รู้สึกหนาว รู้เพียงว่ามีบางอย่างในอก กำลังไหวเหมือนคลื่นที่ซัดไม่หยุด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ฉันสะดุ้งเฮือก ชื่อเดิมปรากฏบนหน้าจอ เพื่อนเขา ฉันรีบกดรับ เขายังไม่รู้สึกตัวเลย หมอบอกว่าอาจเป็นหัวใจ เสียงในสายสั่นเครือ ฉันกำโทรศัพท์แน่น ราวกับมันคือสิ่งเดียวที่เชื่อมฉันกับความจริง หัวใจ คำนี้หล่นจากปากฉันเบาๆ แต่กลับดังก้องอยู่ในหัว หัวใจของเขา หัวใจที่ฉันเคยฝากความรักไว้ ตอนนี้กำลังทรมานอยู่ในห้องเย็นของโรงพยาบาล ฉันตัดสินใจเรียกแท็กซี่ เสียงฝนกระทบกระจกดังถี่ ทุกวินาทีระหว่างทางเหมือนนานนับชั่วโมง เมื่อมาถึงโรงพยาบาล กลิ่นยาฆ่าเชื้อจางๆลอยมากระทบจมูก แสงไฟสีขาวในทางเดินเย็นชา และเสียงรองเท้าพยาบาลกระทบพื้นดังสม่ำเสมอ ฉันเห็นเขาถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉิน ร่างกายเขาถูกพันด้วยสายหลายเส้น เครื่องวัดชีพจรดัง บีบบีบ เสียงนั้นดังสม่ำเสมอแต่เต็มไปด้วยความเปราะบาง ฉันยืนมองจากกระจกใส หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ใบหน้าของเขาที่เคยมีรอยยิ้มเย้ยหยัน ตอนนี้กลับนิ่งเงียบ เหมือนคนที่กำลังหลับลึกในความฝันที่ไม่มีวันตื่น คุณเป็นภรรยาเขาหรือคะ เสียงพยาบาลถามเบาๆ ฉันชะงัก คำนั้นเคยทำให้ฉันภูมิใจ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นคำที่ฉันไม่มีสิทธิ์จะตอบ เราเคยเป็น ฉันตอบพลางกลืนก้อนแข็งในลำคอ เธอมองฉันด้วยแววตาเห็นใจ ก่อนจะพูดว่า ถ้าอย่างนั้นเขาอาจอยากให้คุณอยู่ ฉันมองผ่านกระจกอีกครั้ง มือของเขาวางนิ่งอยู่บนผ้าห่มสีขาว ฉันอยากจะจับมันไว้ อยากจะพูดทุกคำที่ไม่เคยพูด อยากบอกว่าฉันไม่เคยเกลียดเขาเลย แม้ในวันที่เขาหัวเราะเย้ยฉัน เวลาผ่านไปช้าๆ เสียงนาฬิกาบนผนังดังเป็นจังหวะ หมอเดินเข้าออกด้วยสีหน้าตึงเครียด ชีพจรลดลงครับ เสียงเจ้าหน้าที่ดังขึ้น ฉันขยับเข้าไปใกล้กระจกโดยไม่รู้ตัว หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด หมอเริ่มกดหน้าอกเขา เสียงเครื่องวัดกลายเป็นเส้นตรงยาว ฉันยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว แต่ทันใดนั้น เสียงบีบดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วเบาแต่ชัดเจน ชีพจรกลับมา เขายังมีลมหายใจ ร่างกายฉันทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลรินไม่หยุด ทั้งโล่งใจทั้งเจ็บปวด ฉันเงยหน้ามองเพดานสีขาว แล้วหัวเราะทั้งน้ำตา เพราะในที่สุด คนที่หัวเราะตอนฉันจากไป กลับต้องล้มลงเพราะหัวใจที่ฉันเคยอยู่ในนั้น ฉันลุกขึ้นช้าๆเดินเข้าไปในห้องพักญาติ นั่งลงตรงมุมเงียบ มือยังสั่นไม่หยุด บนโต๊ะมีเอกสารวางอยู่ เป็นกระเป๋าสตางค์ของเขา เจ้าหน้าที่คงนำมาส่งให้ ฉันเปิดมันออก ภาพถ่ายหนึ่งร่วงหล่นลงมา เป็นรูปฉันในวันแต่งงาน รูปที่ฉันคิดว่าเขาทิ้งไปนานแล้ว กระดาษนั้นเปียกน้ำ แต่ตรงขอบยังพอเห็นลายมือเขา ถ้าเธอจากไปฉันคงไม่มีวันหัวเราะได้อีก ฉันมองประโยคนั้น หัวใจเหมือนถูกบีบแน่นอีกครั้ง ความโกรธที่เคยมี กลายเป็นเพียงเศษความรู้สึกที่เบาบาง ฉันหลับตา และรู้ทันที ว่าความรักไม่เคยหายไปไหน มันเพียงแค่เจ็บเกินกว่าจะพูดออกมา เสียงฝนข้างนอกยังคงตก แต่คราวนี้ ฉันไม่ได้รู้สึกหนาวอีกแล้ว เพราะในใจของฉัน เริ่มมีแสงสว่างเล็กๆที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจ ระหว่างคนสองคนที่เคยทำร้ายกัน แต่ไม่เคยหยุดรักกันเลย ฉันนั่งเงียบอยู่ตรงนั้นนานหลายชั่วโมง เสียงฝนค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงน้ำหยดจากชายคา ตกกระทบพื้นเป็นจังหวะเบาๆแต่หัวใจของฉันยังเต้นแรง ทุกครั้งที่เสียงเครื่องวัดชีพจรดังขึ้นในห้องข้างๆฉันจะเงยหน้ามองตามสัญชาตญาณ กลัวว่าวินาทีต่อไปมันจะเงียบหาย หมอออกมาจากห้องฉุกเฉิน สีหน้าดูเหนื่อยแต่ผ่อนคลาย ตอนนี้อาการคงที่แล้วครับ คำพูดนั้นเหมือนปลดพันธนาการในอก ฉันพยักหน้าช้าๆน้ำตาไหลอุ่นบนแก้มโดยไม่รู้ตัว เขาถูกย้ายไปห้องพักฟื้น ฉันเดินตามไปเงียบๆห้องนั้นสว่างด้วยแสงไฟสีขาว กลิ่นยาฆ่าเชื้อยังคงแรง บนโต๊ะข้างเตียงมีแจกันดอกลิลลี่สีขาว กลีบดอกบางเบาเหมือนลมหายใจของเขา ฉันยืนมองเขาที่นอนนิ่ง ใบหน้าซีดแต่สงบ รอยย่นเล็กๆที่หางตาทำให้เขาดูอ่อนแอกว่าที่เคย ไม่มีรอยยิ้มเหยาะไม่มีแววอวดดี มีเพียงความเงียบ และเครื่องช่วยหายใจที่ขยับขึ้นลงเป็นจังหวะ ฉันนั่งลงข้างเตียง มองมือของเขาที่เต็มไปด้วยรอยเข็ม ฉันค่อยๆเอื้อมมือไปวางทับ ความเย็นของผิวเขาทำให้ฉันสะดุ้ง แต่ฉันก็ไม่ปล่อย ทำไมถึงไม่บอกล่ะ เสียงฉันสั่น ทำไมถึงหัวเราะตอนฉันเดินออกไป ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจผ่านท่อสาย และเสียงเครื่องวัดชีพจรที่ยังดังต่อเนื่อง ฉันหลับตา ภาพในวันนั้นย้อนกลับมา วันที่เขาหัวเราะใส่ฉัน วันที่ฉันเดินฝ่าฝนออกไปทั้งน้ำตา แต่ตอนนี้ฉันเห็นบางอย่างที่ไม่เคยสังเกต ในแววตาของเขา มันไม่ใช่ความเยาะเย้ย แต่มันคือความกลัว กลัวเสียฉันไป หมอเข้ามาตรวจชีพจรอีกครั้ง เขาต้องพักมากๆครับ ฉันพยักหน้า แต่ยังคงจับมือเขาแน่นไม่ปล่อย กลางดึก ไฟในห้องสลัวลง เสียงเครื่องช่วยหายใจยังคงดังเป็นจังหวะช้าๆ ฉันเอนตัวพิงขอบเตียง มองหน้าเขาเงียบๆ ในเงาสะท้อนจากกระจก ฉันเห็นตัวเองที่ดูเหนื่อยล้า แต่แววตากลับอ่อนโยนขึ้น ราวกับหัวใจได้อภัยสิ่งที่ผ่านไปทั้งหมด เธออยู่เหรอ เสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากเตียง ฉันสะดุ้ง มองเห็นเขาขยับริมฝีปากเบาๆ ดวงตาที่ปิดอยู่ค่อยๆลืมขึ้นช้าๆ ฉันฝันว่าเธอกลับมา เสียงของเขาแผ่วราวกับลมพัดผ่าน ฉันกลืนก้อนแข็งในลำคอ ไม่ใช่ฝัน ฉันอยู่ตรงนี้จริงๆ เขามองหน้าฉัน รอยยิ้มบางปรากฏขึ้น ฉันขอโทษ คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่กลับทำให้ฉันน้ำตาไหล ฉันก็ขอโทษ ฉันตอบทั้งเสียงสะอื้น เราโกรธกันมากเกินไป เขาพยักหน้า แววตาอ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยความรู้สึก ตอนที่เธอเดินออกไป ฉันคิดว่าฉันเข้มแข็งพอ แต่พอเสียงประตูปิดฉันรู้ทันที ว่าฉันเสียเธอไปแล้ว ฉันกำมือเขาแน่นขึ้น บางอย่างต้องเกือบสูญเสียถึงจะรู้ว่ามันสำคัญแค่ไหน เขาหลับตาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะหมดแรง มันคือการหลับด้วยใจที่สงบ รอยยิ้มเล็กๆยังติดอยู่ที่มุมปาก ฉันนั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้น ฟังเสียงหายใจของเขาอย่างเงียบงัน แสงไฟยามดึกลอดเข้ามาจากหน้าต่าง สะท้อนบนใบหน้าที่ฉันเคยรักและเคยชัง ในความสงบของค่ำคืนนั้น ฉันรู้ว่าความรักที่แท้จริง ไม่เคยจากไปไหนเลย มันเพียงซ่อนตัวอยู่ในรอยเจ็บ รอวันที่จะถูกให้อภัย และในที่สุด ฉันยิ้มทั้งน้ำตา เพราะวันนี้ฉันไม่ได้เดินหนีอีกต่อไป ฉันกลับมา กลับมาหาเขา กลับมาหาความรักที่เราทั้งคู่ ต่างเกือบทำหล่นหายไปตลอดกาล เช้าวันต่อมา แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องลอดผ้าม่านสีขาว กลิ่นยาฆ่าเชื้อยังคงคละคลุ้งอยู่ในอากาศ แต่ครั้งนี้มันไม่ทำให้ฉันรู้สึกเย็นชาอีกต่อไป เสียงนกร้องแผ่วเบาแว่วจากนอกหน้าต่าง คล้ายกำลังปลอบโยนเช้าวันใหม่ที่เริ่มต้นด้วยความสงบ เขายังนอนนิ่งอยู่บนเตียง สายให้น้ำเกลือยังคงต่ออยู่ที่แขน แต่สีหน้าดูดีขึ้น ริมฝีปากมีสีเลือดจางๆแทนที่ความซีดขาวเมื่อคืน ฉันมองเขาอยู่เงียบๆ หัวใจเต็มไปด้วยคำพูดนับพัน แต่ไม่มีคำใดกลั่นออกมาได้ ฉันเพียงยกมือขึ้นแตะผมเขาเบาๆ สัมผัสที่อุ่นและคุ้นเคย เหมือนเวลาถอยกลับไปยังวันที่เรายังรักกันโดยไม่มีรอยร้าว เสียงประตูเปิด พยาบาลเดินเข้ามายิ้มอ่อน อาการดีขึ้นมากค่ะเขาตื่นได้แล้ว เธอพูดพลางตรวจชีพจร ฉันได้ยินหัวใจตัวเองเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เขาลืมตาช้าๆ แสงสะท้อนจากหน้าต่างทำให้เขาหรี่ตา เมื่อสายตาเขาปรับเข้าที่ สิ่งแรกที่เขาเห็นคือฉัน เราสบตากันอยู่นานโดยไม่มีคำพูดใด เพราะบางครั้ง ความรู้สึกบางอย่างไม่จำเป็นต้องอธิบาย เธอยังอยู่เหรอ เสียงเขาเบาแผ่วแต่ชัดเจน ฉันพยักหน้า ฉันยังอยู่ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเขา มันเป็นรอยยิ้มที่ไม่มีอีกเลยมานาน รอยยิ้มที่เคยทำให้ฉันหัวเราะ แต่ก็เคยทำให้ฉันร้องไห้ ฉันฝันว่าเรากลับมาคุยกันอีกครั้ง เขาพูดช้าๆ ฝันว่าฉันหัวเราะ แล้วเธอยิ้มกลับมา ฉันหัวเราะทั้งน้ำตา บางที ฝันนั้นอาจจะกำลังกลายเป็นจริง เขายกมือขึ้น พยายามจะจับมือฉัน ฉันรีบวางมือลงให้เขาจับ มือเขาอุ่นขึ้นกว่าก่อน แรงบีบอ่อนโยนเหมือนเคย เธอรู้ไหม เขากระซิบ ตอนที่ฉันหัวเราะในวันนั้น ฉันไม่ได้มีความสุขเลย ฉันชะงัก มองเข้าไปในตาเขา มีประกายเศร้าและเหนื่อยล้าอยู่ในนั้น ฉันหัวเราะ เพราะกลัวจะร้องไห้ เขากลืนน้ำลาย ฉันไม่อยากให้เธอเห็นฉันอ่อนแอ ไม่อยากให้เธอรู้ว่าฉันกลัวจะเสียเธอมากแค่ไหน น้ำตาฉันเอ่อขึ้นอีกครั้ง คำพูดของเขาแหลมคมพอจะตัดผ่านทุกความโกรธที่เคยมี แล้วตอนนี้ล่ะ ฉันถามเสียงสั่น เธอยังกลัวอยู่ไหม เขายิ้มบางๆ ไม่แล้ว เพราะเธอกลับมา ห้องทั้งห้องเงียบลง มีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจของเราสองคนกำลังเต้นไปพร้อมกัน เวลาผ่านไปอีกหลายวัน ฉันอยู่ที่โรงพยาบาลแทบทุกชั่วโมง คอยดูแลเขา ช่วยพยุงเวลาเขาลุกขึ้นนั่ง ป้อนข้าวปรับหมอน เขาไม่พูดอะไรมาก แต่ทุกครั้งที่สายตาเราสบกัน มันเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ต้องการคำอธิบาย จนวันหนึ่งหมอบอกว่าเขาออกจากโรงพยาบาลได้ เขาหันมามองฉัน กลับบ้านด้วยกันไหม คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่กลับทำให้ฉันต้องหลบตา บ้านไหนล่ะ ฉันถาม เขายิ้ม บ้านที่เธอเคยจากไปวันนั้น ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ฉันไม่ได้แตะอะไรเลย ฉันนิ่ง ภาพวันนั้นย้อนกลับมาอีกครั้ง วันที่ฉันเดินออกจากประตู เสียงฝนเสียงหัวเราะเสียงหัวใจที่แตกสลาย แต่ตอนนี้ ฉันเห็นเพียงรอยยิ้มจริงใจของเขา ไม่มีเสียงเย้ยไม่มีแววชนะ มีเพียงความขอโทษ และการรอคอยที่ยาวนาน ฉันไม่รู้ว่าเราจะเริ่มใหม่ได้ไหม ฉันพูดช้าๆ แต่ถ้าเธอพร้อมจะเปลี่ยน ฉันก็พร้อมจะให้อภัย เขายิ้มกว้างขึ้น ฉันไม่อยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่หรอก แต่อยากเป็นคนเดิม ที่รักเธอให้ดีกว่าเดิม ฉันหัวเราะทั้งน้ำตา และครั้งนี้ เสียงหัวเราะของเขาดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนวันนั้น มันเป็นเสียงหัวเราะที่อบอุ่น ไม่ใช่เยาะเย้ย ไม่ใช่ปิดบัง มันเป็นเสียงหัวเราะที่ฉันอยากได้ยินมาตลอดชีวิต แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านม่านเข้ามา กระทบกับมือเราทั้งคู่ที่ยังจับกันไว้แน่น และในจังหวะนั้น ฉันรู้ทันทีว่า การจากไปวันนั้น อาจเป็นสิ่งที่ทำให้เราทั้งคู่ ได้กลับมาอยู่อย่างแท้จริงในวันนี้ รถคันเล็กเคลื่อนตัวออกจากลานจอดของโรงพยาบาลอย่างช้าๆ เสียงเครื่องยนต์แผ่วเบาแทบกลืนไปกับเสียงลม ฉันนั่งข้างเขามองผ่านกระจกที่สะท้อนภาพของท้องฟ้า เมฆขาวลอยกระจายเหนือถนนสายยาว ราวกับกำลังเปิดทางให้เรื่องราวบทใหม่เริ่มต้นขึ้น เขาขับรถอย่างเงียบๆ มือข้างหนึ่งจับพวงมาลัยแน่น อีกข้างหนึ่งวางอยู่บนตัก เป็นนิสัยเดิมของเขาที่ฉันจำได้แม่น เสียงเพลงเบาๆจากวิทยุเปิดคลออยู่ เป็นเพลงที่เราสองคนเคยฟังด้วยกันเมื่อหลายปีก่อน จำเพลงนี้ได้ไหม เขาถามเสียงแผ่วพร้อมรอยยิ้มที่มุมปาก ฉันพยักหน้า แน่นอนนี่คือเพลงที่เธอเปิดตอนขอฉันแต่งงาน เขาหัวเราะเบาๆตอนนั้นฉันกลัวจะพูดไม่ออก เลยให้เพลงพูดแทน ฉันยิ้ม แต่สุดท้ายเธอก็พูดออกมาได้นะ แม้จะตะกุกตะกักจนฉันแทบกลั้นหัวเราะ เขาหันมามองฉันแวบหนึ่ง แววตาอบอุ่นเหมือนแสงแดดเช้า เธอยังหัวเราะได้ฉันก็พอใจแล้ว ถนนเริ่มเปียก ฝนโปรยลงมาอีกครั้ง เม็ดฝนกระทบกระจกเป็นเสียงจังหวะที่คุ้นเคย ฉันมองสายฝนแล้วใจสั่นวูบ ฝนเหมือนวันนั้นไม่มีผิด วันที่ฉันเดินจากไปโดยไม่หันกลับมา เธอรู้ไหม เขาพูดเสียงเรียบ หลังจากวันนั้นฉันนั่งอยู่ในบ้านทั้งคืน ฟังเสียงฝนตกแล้วคิดถึงเธอทุกนาที ฉันหันมามอง เขายังจ้องถนนแต่เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ฉันพยายามจะเกลียดเธอ แต่ยิ่งทำมันกลับยิ่งเจ็บ ฉันไม่รู้จะบอกใคร ไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่ยังไง จนวันที่หัวใจฉันหยุดเต้นกลางงานเลี้ยง เขาหยุดพูด นิ้วมือกำพวงมาลัยแน่นขึ้น ตอนนั้นฉันคิดถึงหน้าเธอ คิดถึงวันที่เธอเดินออกไป และรู้ทันทีว่าถ้ามีโอกาสอีกครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเดินจากฉันอีก ฉันก้มหน้าลง รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเงียบงัน เสียงฝนที่ตกกลายเป็นเพียงฉากหลังของความจริง ที่ทั้งเจ็บและงดงามในเวลาเดียวกัน ฉันเอื้อมมือไปวางบนมือเขา ครั้งนี้เรามาเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันใหม่เถอะ ไม่ใช่เหมือนเดิม แต่ให้ดีกว่าเดิม เขาหันมามอง สายตานั้นเต็มไปด้วยแววศรัทธา ราวกับคนที่เพิ่งได้ชีวิตใหม่ ฉันสัญญา เขาพูดช้าๆ ว่าจะไม่หัวเราะตอนเธอร้องไห้อีก จะไม่ปิดใจตอนที่เธอพูด และจะไม่หันหลังหนีเวลาที่เราทะเลาะกัน ฉันยิ้มทั้งน้ำตา ฝนข้างนอกยังตกต่อเนื่อง แต่ในรถกลับอบอุ่นอย่างประหลาด เมื่อมาถึงบ้านหลังเก่า ประตูไม้ยังเป็นแบบเดิม สีเริ่มซีดจางแต่ยังคงกลิ่นความทรงจำ เขาหยุดยืนหน้าบ้าน หันมามองฉันด้วยสายตาละมุน เธอพร้อมหรือยัง ฉันพยักหน้าเบาๆ พร้อมจะกลับเข้าบ้าน หรือพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เขายิ้ม ทั้งสองอย่าง เมื่อประตูเปิด กลิ่นในบ้านอบอวลไปด้วยกลิ่นไม้เก่าและฝุ่นจางๆ แต่ทุกอย่างยังคงเหมือนวันนั้น กรอบรูปบนชั้นยังเป็นรูปแต่งงานของเรา แจกันดอกไม้แห้งยังตั้งอยู่ที่เดิม และบนโต๊ะกลางห้อง มีถ้วยกาแฟสองใบที่เขาวางไว้เหมือนรอใครกลับมา ฉันเดินเข้าไปแตะถ้วยนั้น นิ้วสัมผัสขอบเย็นเฉียบ เธอไม่เคยใช้มันอีกเลยเหรอ เขาส่ายหน้า ไม่เลยฉันอยากให้มันรอแค่เธอ น้ำตาฉันเอ่อขึ้นอีกครั้ง เขาเดินเข้ามาใกล้ ยกมือขึ้นเช็ดเบาๆที่แก้มฉัน เราจะเริ่มใหม่ได้ไหม เขาพูดเสียงเบา ในบ้านหลังเดิมแต่ด้วยหัวใจที่ต่างจากเดิม ฉันมองเข้าไปในตาเขา เห็นทั้งความสำนึกและความอ่อนโยน ได้สิ ฉันพูดเบาๆแต่ชัดเจน ขอแค่ครั้งนี้เราอย่าทิ้งกันอีกเลย เขาพยักหน้า ฉันสัญญา เสียงฝนหยุดตกพอดี แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา ทอแสงลงบนพื้นไม้จนเกิดเงาทาบยาว ในเงานั้นมือเรายังจับกันไว้แน่น และในจังหวะที่ลมหายใจทั้งสองประสานกัน ฉันรู้ว่า บางครั้งคนเราต้องหลงทางในพายุ ถึงจะรู้ว่าที่พักจริงๆของหัวใจ ไม่เคยอยู่ที่ไหน นอกจาก บ้านที่มีใครบางคนรออยู่เสมอ